สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องเมิดสุขุสุคน
สบายดีจ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอานนท์ รัชชานนท์ <laughs> แต่ว่าเจ้าของช่องหลับเด้อพี่น้องเด้
อ หลับแล้วเจ้าของช่องน้องอานนท์
ตอนนี้กำลังเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังกันอยู่นี่
กำลังสิปิ้งซิ้นควายพี่น้อง ซิ้นควายจ้ะ
ปิ้งซิ้นควายพี่น้อง
อันนี้สาวหมิงแล่แล้วเด้อพี่น้อง
กะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ แล้วกะสิผูกแขนวันเกิดสาวหมิงแหละพี่น้อง
ผูกแขน
กะเฮ็ดแต่ครอบครัวแหละพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดยิ่งใหญ่หยังหรอก
เฮ็ดน้อยๆ บ่ได้เฮ็ดใหญ่เด้
อ เค้กกะบ่มีพี่น้อง ของขวัญกะบ่มี <laughs> บ่เป็นหยังเนาะสาวหมิงเนาะ
บ่เป็นหยัง ผูกแขนเล็กๆน้อยๆ กินข้าวสามัคคีก็พอแล้ว ก็ดีใจแล้วส่ำนี้ก็ดีใจแล้ว ที่ทุกคนบ่ลืม
วานนี้เฮ็ดจั่งใด๋ วานนี้คือลืมเจ้ากะ
เอ้า วานนี้ชุลมุนเด้ เวียกงานหลายเด้ มื้อวานนี้อีหยังก็น้องมาก็ลืมหลายอย่าง
เฮ็ดหลายอย่างเนาะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ลืม บ่าวกุ้งก็ลืมพี่น้องเอ้ย
ลืม
วานนี้ก็ตั้งช่องให้น้องใหม่ก็เลยชุลมุนแหน่จักหน่อยก็ลืม พอดีประมาณเกือบๆเที่ยงคืนเนาะ พอแล้วเวียกแล้วงานแล้วก็พอดีมาหลิ้นโทรศัพท์พี่น้องมื้อนี้ เข้าหลิ้นเฟซเพิ่น อ้าว เห็นน้องอวยพรมาวันเกิดสาวหมิง โอ้ย ว่าลืมคัก
สาวหมิงอวยพรวันเกิดมา อ้าว
ลืมคักเนาะ
ลืมคัก
ขนาดเจ้าของวันเกิดยังลืมพี่น้องเอ้ย
ของวันเกิดก็ลืมพี่น้องจ้า
แล้วก็มื้อนี้มาเฮ็ดย้อนหลังเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง
น้องกำลังซอย
ผูกข้อต่อแขนเอิ้นขวัญพี่น้องเนาะ ผูกข้อไม้ข้อมือพี่น้อง ตามฮีตคองประเพณีบ้านเฮานั่นแหละพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดใหญ่เฮ็ดโตดอก
เฮ็ดน้อยๆ
ของขวัญก็บ่มีพี่น้อง เค้กก็บ่มี ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย
อย่ามา ส่ำนี้แหละ ดีใจแล้วส่ำนี้กะ
กำลังเฮ็ดหยังสาวหมิงเจ้านี่ เอือบเนาะ เอือบ
เอือบ
ซิ้นสิปิ้งพี่น้อง
ควายพี่น้อง
แล้วก็น้องสาวก็กำลังซอยข่า สิเฮ็ดแจ่วขมบ่
แม่นๆ
อ๋อ เด้อพี่น้อง เพี้ยกับบี บีคือถุงเดียว พออยู่บ่ถุงเดียว
ส่ำนี้แหละ
บ่ได้ขออีกถุงหนึ่งเนาะ พออยู่บ่ น่าสิพออยู่เนาะ อันนี้เด้ซะ
ปิ้งปลาให้น้องอานนท์นั่นแหละ
เออ ปิ้งปลาให้น้องอานนท์
ปลาไว้ให้เพิ่นกินตอนเที่ยงจั่งนั้นเด้
ก้างบ่หลายบ่ปลา
เนี่ย บ่หลายดอก เฮากะเบิ่งเอาแหละเนาะ
ระวังเอาเนาะ
บ่ป้อนอันสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วเบิ่งเอา
ทางด้านนี้กะกำลังต้มน้ำพี่น้อง สิต้มน้ำซดเนาะสาวหมิงเนาะ
จ้า
ต้มน้ำซดพี่น้อง ใส่หัวข่า
ฟดแล้วบ่
แล้วกะใบมะขาม <laughs> หัวข่า มะขาม หัวสิงไคเด้
หัวสิงไค
ยังบ่ทันได้ใส่บ่ เอามาใส่เลย น้ำฮ้อนแล้วนี่ เอาสาวหมิง แล้วแล้วบ่นี่เอือบ
แล้วแล้วจ้า
เจ้าใส่จั่งใด๋เลยเฮ้ยนี่
ใส่เกลือแป้งนัว แล้วกะกระเทียมหน่อยหนึ่ง อันนี้เฮาสิปิ้งสำลาเด้อจ้าพี่น้อง
อ๋อ ปิ้งสำลาพี่น้อง หัวสิงไคบ่ใส่บ่
หัวสิงไคบ่ใส่ก็ได้ เฮาปิ้งสำลากินกับ
บ่แม่นแนวเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ปิ้งสุกพี่น้อง ปิ้งแบบน้ำตกนะพี่น้อง
ปิ้งแบบน้ำตก
ปิ้งสำลาพี่น้อง
ปู่ย่ามักกินพี่น้องจ้า
แล้วทางนี้ก็สิเฮ็ด
เฮ็ดแจ่วเพี้ย
แจ่วเพี้ย
ใส่พริกใส่หัวข่า
ตำหัวข่าแล้วก็เอาะเพี้ยเนาะ
แม่น เอาะแล้วก็มาเทใส่ น้องซอยหัวผักบั่วให้ น้องสาวเมือมื้อนี้พี่น้อง เฮ็ดแซ่บสู่เพิ่นกินเนาะ เปลี่ยนให้บ่าวกุ้งเพิ่นตำพริกให้จ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ให้บ่าวกุ้งเพิ่นตำหัวข่ากับบักเผ็ดให้สาวหมิงพี่น้อง
ซ่อยกันเฮ็ดพี่น้อง ตอนนี้
ซ่อยกันเฮ็ดพี่น้องจ้า
อานนท์นอนพี่น้อง หลับ
ความ
เฮาลุยกัน
ความน้องอานนท์หลับพี่น้อง ซ่อยกันหลายคนจั่งได้แหละไวๆ เนาะ อันนี้เฮาสิหมักไว้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องเนี่ย
หมักไว้จัก 15 นาที
ไว้ก่อนจั่งค่อยเอาไปปิ้งเนาะ กะพอดีพอดีน้ำต้มมันสุกจั่งใดเนาะ
แม่น
มีน้ำต้มน้ำซดกินกับพี่น้อง ตำบ่าวกุ้ง บ่าวกุ้งเพิ่นแฮงเด้อพี่น้อง สาวหมิงตำบ่แหลกพี่น้อง ให้เพิ่นตำให้ เพิ่นแฮง
พี่น้อง น้ำซดเฮาก็แล้วเลยพี่น้อง
เดี๋ยวก็จ้าพี่น้อง โรยผักบั่วใส่
อันนี้ก็ค้างหม้อเอาะเพี้ยต่อพี่น้อง เฮ็ดแจ่วขม เอาะเพี้ยก็สุกแล้วเด้อพี่น้อง สุกแล้ว สิมาเฮ็ดแจ่วเนาะ สิแม่นเนาะ
จ้า เฮ็ดแจ่วเพี้ยขมๆ พี่น้อง
ทางด้านนี้ก็ให้น้องสาวปิ้ง ปิ้งเลย จึงอันนั้นพี่น้องเอ้ย แล้วพร้อมกัน แผ่ออกกว้างๆ ล่ะ เสียแต่เตาน้อยนะพี่น้อง ปรุงรสพี่น้องเอ้ย <laughs> ใส่เครื่องที่เฮาตำไว้กี้นี้พี่น้อง
<coughs> ใส่ข่า ใส่มะเขือพี่น้อง
ใส่เพิ่มบ่ ใส่มะเขือนะ
เพิ่มหน่อยหนึ่ง คือว่าบ่อยากเผ็ดปานใด
นะ เอาจักหน่อยแม่นละ มันจึงได้รสชาติ
ต้องเผ็ดๆ ใส่รสชาติ ข้าวคั่วนำเด้อพี่น้อง
ข้าวคั่วใส่หลายๆ เด้อ มันจึงหอม
เนาะ ใส่หลายหอมหลายพี่น้อง แป้งนัวพี่น้อง ใส่น้ำปลา
เฮ็ดแจ่วขมไปหน่อย อันสิแซ่บหรือบ่แซ่บก็ขึ้นอยู่กับแจ่วเนาะ ใช่ไหมเนาะ
แม่น
เอา แล้วเลยพี่น้องบัดนี้
แล้วเลยเด้อพี่น้อง แจ่วเพี้ยขมๆ
ซิมเบิ่งเลย บ่ต้องปิ้งสุกแล้วล่ะเด้อ ซิมเอาสำราญนี่นะ เอาน้ำตกอะนะ เป็นน้ำหยาด เป็นจั่งใด
โอเคบ่ ขมคักเลย
ขมคัก
กินหน่อยๆ เลยขมคักได้
อ๋อ โอเค โอเค ใช่ไหม
โอเค แจ่วเฮาแล้วแล้ว
ใกล้สิสุกแล้วเด้อพี่น้อง ใกล้สิสุกแล้ว เอาสำราญละ เอาอีกจักหน่อยหนึ่งแล้วก็พอ บ่สุกหลายมันสิหยาบ โอเค โอเค เริ่มได้ที่เลยพี่น้อง เอาพี่น้อง สุกแล้วพี่น้อง ปิ้งสำลาเฮาพี่น้องเอ้ย <laughs> กำลังซอยพี่น้อง มันบ่ได้สุกหลายเด้อ พอดีสำลา พอดีน้ำตกนะ สุดยอดเลยล่ะนี่ ทางด้านนี้ก็แจ่วก็แล้ว แล้วก็น้ำต้ม น้ำสดก็แล้วพี่น้อง กินกับของกินกับพี่น้อง ผัก
แข้ง
ผักข้างเคียงเฮามีหมากแข้ง หอมเสริม หมากถั่ว แล้วก็หอมป้อมพี่น้อง แล้วก็มีหมากแตงน้อยใส่เมียงล่างใส่นำเด้
อ จ้า จ้า
ซอยละ ซอย ซอยหมดเลย ก็สิกินข้าวตอนเช้าก่อนพี่น้อง เดี๋ยวผูกแขนกันเป็นตอนบ่ายๆ พุ้นละ แม่น้อยกับแม่น้อยเพิ่นเข้าสวรรค์ไปเวียก เดี๋ยวถ้าผู้ใหญ่มาจึงพากันผูกแขนพี่น้อง ส่วนเจ้าของช่องหลับเด้อพี่น้อง <laughs> เจ้าของช่องน้องอานนท์ รัชนนท์หลับเลยพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ นอนคักแท้ลูกเจ้า เพิ่นกินข้าวกินยาแล้วก็ง่วงพี่น้อง ก็เลยให้เพิ่นนอนพักผ่อนก่อน เข้าใกล้หลายบ่ได้พี่น้อง เว้าดังหลายบ่ได้ เพิ่นสิตื่น <laughs> เอา ซอยกัน <laughs> น้องกับเอื้อย เจ้าเฮ็ดหยังไงนะ
กำลังอันเอือบ
อ๋อ เอือบ
ปลา น้องนนท์ใส่เกลือพี่น้อง
ปิ้งให้ลูกบ่
บ่ได้ใส่แป้งนัว
บ่ต้องใส่แป้งนัวเด้อ ใส่แต่เกลือเอา
ปิ้งให้เพิ่น แบบเพิ่นตื่นแล้วก็จั่งให้เพิ่นกิน
อยู่หลังครัวก็อยากเปื้อนๆ จักหน่อยเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยนำ
จักหน่อย เดี๋ยวยัง
ครัว
ยังสิเมี้ยนอยู่พี่น้อง
ครัวเฮาแคบเนาะ
แคบ
เอา สิแล้วแล้ว ทางนี้ก็ซอยแล้วซอย ไปกินข้าวเช้าก่อน
กินข้าวเช้าก่อนเนาะ ลายไหลทางพี่
ลองชิมมันก่อนเด้อ โอ้ย เบิ่งในแมงวันก็เริ่มมาเลยพี่น้อง อากาศร้อน
อากาศร้อนก็แบบนี้แหละ มาขอชิมหน่อยเด้อ
โอ้ย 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 พี่น้องเอ้ย แซ่บคักเกือบล้ม
แซ่บคักเกือบล้มพี่น้อง
เห็นแล้วแซ่บปะ
แซ่บเลย
โอเคเนาะ
ปิ้งแซ่บกว่าอันลวกอันเนาะ
แม่น ปิ้งสำลาพี่น้อง
แซ่บพี่น้อง
เห็นแล้วสิแม่งเนาะ
จ้า เอ้า โอเค โอเค
ลาพี่ลาน้องไปก่อนคลิปนี้นะ
นี่ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนเลยจ้าพี่น้อง ฝากช่องน้องอานนท์รัชนนท์เด้อ แล้วก็ช่องน้องสาวพี่น้อง
ฝากช่องให้ด้วยจ้าพี่น้อง ช่องน้องพรสวรรค์ K3
จ้า ฝากติดตามและให้กำลังใจน้องด้วยจ้าพี่น้อง
ไปเบิ่งคลิปต่อไปพี่น้อง กินข้าวแซ่บๆ พี่น้อง อยู่ช่องกุ้งบ่าวลาวน้องนนท์เด้อพี่น้องเด้อ